นอกจากละครแล้วเขาก็ยังเคยเล่นโฆษณารถยนต์ เป็นตัวแทนของหนุ่ม F16 ผู้รักความเร็ว กว่าจะผ่านก็เล่นไปเกือบ 40 เทค จนจำสคริปต์ขึ้นใจมาถึงทุกวันนี้เลย
ของผมก็เรื่องความเร็ว
ครับ
ตอบสนองบทพูดก็คือเป็นขับไปขับรถไปอะไรเงี้ย
3 2 1 action
บนฟ้าหรือบนถนนผมก็มันได้เหมือนกันอะไรว่านี้
เอ้
เอ้ยอันนี้เป๊ะเลยอ่ะ
ย กี่ปีแล้วเนี่ยพี่
เอาเป๊ะฮะเพราะอันนี้40เทค
ผู้พันปุ่นได้ลาออกจากราชการมาสู่การเป็นนักการเมืองเต็มตัว สังกัดพรรคไทยรักไทย สมัยที่ทักษิณชินวัตรยังเป็นนายกรัฐมนตรี ต่อมาในปี 2550 เขาก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไป 5 ปี สาเหตุจากการที่พรรคไทยรักไทยถูกยุบ ซึ่งในช่วงเวลาที่พักเบรกจากการเมือง เขาก็ได้กลายเป็นแดดดี้ปุ่น family man ใช้เวลาอยู่กับลูกและภรรยาที่ทั้งสาวและสวย อายุห่างกัน 18 ปี เธอมีดีกรีเป็นถึงมิสมอเตอร์โชว์ปี 2005 และมีลูกที่